ต้นโป๊ยเซียน ต้นโป๊ยเซียน ต้นโป๊ยเซียนลักษณะต้นโป๊ยเซียนนะ ต้นโป๊ยเซียน
อันนี้พันธุ์แดงอุดม
อันนี้พันธุ์อะไรลุง
แดงอุดม
ลุงเขาบอกนะ ลุงแล้วดอกใหญ่โน่นล่ะ
อ่าดอกใหญ่นวลเกษม
อ่าอันนี้โป๊ยเซียนดอกใหญ่ พันธุ์วรรณเกษมใช่ป่ะลุง
ใช่
แต่เป็นโป๊ยเซียนเหมือนกันนะ
โป๊ยเซียนเหมือนกันแต่ได้พันดอกใหญ่
ดอกใหญ่พันธุ์วรรณเกษม นี่มันจะมีหนามเหมือนกันต้นลำต้นเหมือนกันนะครับ ลำต้น ลำต้น
พันธุ์เดียวกันนะ
ครับ เขาบอกว่าลุงมีอีกใช้พันธุ์นี้ไหม วันนักเกษมใช่ไหม
ครับ ก็น่าจะใบใหญ่ดอกใหญ่นะ
โป๊ยเซียน ออกดอก อ่าทุกวันหรือว่าออกช่วงไหนเดือนไหนลุง
ออกงี้ตลอดแหละ
ออกตลอดทุกวันเนาะ
ครับ อยู่ไม่ร่วงง่ายๆหรอก
แล้วออกดอกนานกี่วัน
โอ้ยอะไร
หรือทุกวัน
ก็อยู่อย่างนี้แหละอยู่อย่างนี้ตลอด
อ๋ออยู่อย่างนี้
ใช่อยู่อย่างนี้แหละ
ออกดอกเยอะมากโป๊ยเซียน
อยู่เงี้ยดอกไม่ร่วงไม่ได้หรอก